อ้าวครับ วันนี้เป็นเทปแรกของลุงป้าพากินนะฮะ
พากินพาเที่ยว วันนี้ เราเดี๋ยวป้าจะพาไปกินที่ร้าน อาหารป่านะ เพราะว่ามาเมืองกาญเนี่ยมันก็ต้องหาอาหารป่ากินซะหน่อย
อ่า อ่า
นี่ป้าก็ search แล้วก็เขาบอกว่ามีร้านชื่ออุ้มอาหารป่า
อืม
ก็ลองดูว่าจะ อร่อยไหมนะ
นะฮะตอนนี้เราก็เพิ่งออกจากหินตก
ตอนนี้ เราไปพักที่หินตกริเวอร์แคมป์มานะ ก็เป็นที่พักที่
อ่า
ลุงกับป้าชื่นชอบมาก เพราะว่าไปมาหลายรอบแล้ว
<laughs> อ่า
สะดวกสบายราคาไม่แพง มีอาหารเช้าอาหารเย็นให้
พนักงานบริการดี
บริการดี แล้วก็อากาศก็ดีมากเลย เพราะว่าถ้าเลือกมาช่วงแบบปลายฝนต้นหนาวเนี่ย
อ่า
ก็จะดีมาก เพราะว่า
อ่า
ก็จะฟินเลยแทบจะไม่ต้องเปิดแอร์เลย
อ่า
ทีนี้ถ้าหากว่าร้อนเนี่ยเราก็ถอดเสื้อนอนได้
<laughs>
ที่ไม่ต้องเปิดแอร์
เออ อ่า ดึกๆบางเต็นท์ก็จะมีเสือร้องนะ
จะมีแบบมันใกล้ชิดธรรมชาติมากนอนๆอยู่ก็มีเสียงเสือคำรามอยู่
เออ เออ
นะ บางทีเสือแม่งก็ตื่นสาย
เออ
10 โมงแล้วก็ยังคำรามอยู่
ข้าวปลาก็ไม่กิน
ข้าวปลาไม่แดก
นี่เราถึงที่หมายแล้วครับ
นี่แล้วปุ๊บอาหารป่าเฮ้ยมีรถจอดเยอะเห็นไหม
โอ้นี่เพียบ
เห็นไหม
เสียงเจียวจ้าวจังนะ น่าจะมีนะ ตอนนี้นะครับ เราก็มารอในร้านอาหารแล้วนะฮะ ก็มีลูกค้าเพิ่งกินเสร็จไปหลายโต๊ะ เอาละครับ ตอนนี้ลุงได้เห็น ผัดเผ็ดหมูป่านะฮะ นี่น่าจะเป็นน้ำจิ้มป่ะ
อาหารจานใหญ่
อันนี้คือ
อันนี้คือปลาลากกล้วย
ปลาลากกล้วย อันนี้
อันนี้เป็นปลาคังลวกจิ้ม
เหลืออะไรนะแกงป่า
ปลาลากกล้วยกรอบ
คล้ายๆปลาชิงชังป่ะ
ไม่เหมือน อร่อยกว่าจิ้มซอสด้วย กินเปล่าๆก็ได้ ชิ้นใหญ่มาก
เด้งๆเลย
เด้งๆเลยนะฮะ น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะฮะมีขิง
อยากจะกินปลาคังมาหลายจังหวัดแล้วนะฮะ ยังไง
ควันเลยนะคนเลยรอเลยนะ
เอาละครับ
นี่ไฮไลท์ไฮไลท์
สิ่งที่รอคอย
แกงป่าปลาคังหน่อไม้ดอง
เอาสิ
นี่โคตรมะเขือ และปลา หน่อไม้ดอง
แน่นๆเลยครับ
มะเขืออะไรมะเขืออะไรมะเขือมาก
<coughs> ปึ๊ดนะปึ๊ดปึ๊ด ปึ๊บ
อืม กิน
เอากิน
ข้าวเพิ่มไหม
<laughs> พอไหมวะ กลัวกินไม่หมดเหมือนกันนะ
กินเปล่าๆไม่ได้เนี่ย ข้าว
อืม อ่า เผ็ดร้อน เป็นไงบ้างครับ <coughs> นี่คือ อารยธรรมที่หลงเหลืออยู่
The best in town แกงป่าแบบ อร่อยมาก แต่ว่ากินไม่ไหว
อันนี้ก็อร่อยนะ ถ้ามีเบียร์สักหน่อยนี่เด็ดเลย
ปลาลาดด้วย
เอาละครับ <coughs> หลังจากที่ลุงกับป้า
ออกมาแล้วจากร้านปุ้มอาหารป่า
นี่ก็เป็นการสรุปรีวิวสั้นๆของร้านนี้นะฮะ
เอาสั้นๆใช่ไหม อร่อยมาก
อร่อยนะเราสั่งทั้งหมด5อย่างนะฮะ
อร่อยอร่อย 5อย่างหมดไป5อย่าง ไอติมด้วยมีขนมอะไรด้วย
รวม650 บาท
650เท่านั้นเอง
ตกอย่างละ100นะ
แล้วก็ อย่างละร้อยหมดเลยอาหารยกเว้นปลาลากกล้วยทอดที่จานละ130
เอารีวิวปลารากกล้วย
ซึ่งอาหารจานใหญ่
ปลารากกล้วยนี่กินเล่นได้นะ
ปลาลากกล้วยทอดกระเทียมอันนี้อร่อย
หวานหวานหวานกรอบกรอบ ส่วนไข่เจียวนี่คุณต้องสั่ง
เพราะว่าเอาไว้แก้เผ็ด
ถูกต้อง ไม่สั่งไม่ได้นะฮะไข่เจียว
<laughs> ก็ว่ามีดีอะไรอ๋อเอาไว้แก้เผ็ด
ใช่
หมูป่าผัดเผ็ดก็ดีหมูป่าผัดเผ็ดก็คือ
หนังก็กรุบกรุบ
หนังกรุบ
นุ่มๆไม่เหนียวมากนะฮะ
แล้วก็รสชาติไม่ได้แบบไม่ได้ถึงกับจัดมาก
ไม่จัด
เพราะว่ารสจัดเนี่ยไปอยู่ที่แกงป่าหมดแล้ว
จ้ะ ใช่
จัดแบบ จัดสุด
คือคำแรกก็ร้อนหูแล้วฮะ
ๆถึงขนาดที่คนกินเผ็ดมากอย่างลุงนี่ก็ยอมแพ้ถึงขนาดที่เจ้าของร้านบอกเป็นคนไม่กินเผ็ดเหรอคะอันนี้ยอมไม่ได้
<chuckles> ยอมแพ้ <chuckles> เพกินค่ะ
พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ากินค่ะ
อ่า
แต่ว่าด้วยความที่มัน
ก็เอากลับบ้านกันนะฮะ
มาช้ามาตอน กินข้าวไปจะหมดจานแล้วก็เลยแบบอิ่มด้วยก็เลยไม่ไหวแต่อร่อย
แนะนำว่าอ้อเดี๋ยวนะ <coughs> ปลาคังลวกจิ้ม
อาหารน้ำจิ้มก็โอเค
เนื้อแน่น
ทีเด็ดที่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเขาจะไม่เหมือนที่อื่น
เพราะว่าปลาคังเนี่ย ที่ไปกินมาที่แบบเนื้อแบบเด้งๆเนี่ยคือที่อุบลเนาะ
ใช่
อันนั้นคือปลาแม่น้ำโขง
ครัวริมโขงอันนั้น
อันนั้นคือแบบว่าเนื้อเด้งดึงดัง
อันนั้นคือสุดๆแล้ว อันนี้ก็โอเค
แต่ที่นี่คือมีดีที่น้ำจิ้ม
ใช
น้ำจิ้มรส่ชาติดีแล้วก็ใส่ขิงแบบ
ขิงดองมีกับแก้มอะไรนะเขาเรียกเคียงเหรอ
ใส่ขิงที่น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวแล้วก็ไม่หวง
อืม
ดีดีดีเผ็ดร้อน
สั่งนะฮะต้องสั่งก็มีหลายอย่างคือป่ากบป่าไก่ป่าปลา
แกงป่าหลายอย่างแต่ว่าแกงป่าที่ใส่หน่อไม้ดองเนี่ยเอาจริงๆในเมนูไม่มี
อ่า
ในเมนูไม่ได้มีเขียนว่าใส่หน่อไม้ดองแต่ว่าเผอิญไปเห็น
request ไป
ในรีวิวคนอื่นว่าเขาสั่ง
อ่า
หน่อไม้ดองก็เลยลองถามดูก็ปรากฏว่ามีนะฮะ
อ่า อร่อยนะครับ
โอ้ยนู่นสวยนู่น
แนะนำให้จองมาก่อนนะฮะแล้วก็ถ้าสั่งได้ก็สั่งเลยเดี๋ยวจะใส่รูปเมนูไปให้นะฮะ โทรจองแล้วก็สั่งเมนูเนื่องจากแม่ครัวน่าจะมีคนเดียวนะ
รอนานเหมือนกัน
เป็นชั่วโมงครับ <coughs> อ่าใช่
รอประมาณครึ่งชั่วโมงได้แต่ว่าทุกโต๊ะก็คือเหมือนรู้แล้วอะ
ใช่แล้วคุณ
เหมือนคนที่มาเนี่ยเหมือนเป็นคนแถวนี้
ใช
แล้วก็เขาก็รู้กันว่ามาร้านนี้ก็คงจะต้องรอนาน
่ แนะนำว่าสั่งรวดเดียวนะฮะ
สั่งรวดเดียวไปเลย
จะกลับบ้านจะกินนี่ก็เอาให้มันจบ
อืม
เพราะแม่ครัวนี่ พิถีพิถันแล้วก็ให้เยอะ จานใหญ่อืม
คือคะแนนตีตื้นขึ้นมาจากแกงป่าเนี่ยนะ
ใช่ใช่
เพราะว่าจริงๆอาหารหลายอย่าง ก็ดีโอเคนะในระดับหนึ่งเลยแหละ
อ่า อืม
เออ แต่ว่าแกงป่านี่คือแบบพุ่งออกมา
ปี๊ดเลยเหมือนแบบ
แต่จริงๆเราเคยกินแกงป่าที่แบบ เข้มข้นกว่านี้นะ
แต่คนละสูตรกันนะ
คนละสูตรคนละสูตรแกงป่าที่นี่ก็จะมีน้ำเยอะหน่อย
แล้วอร่อยแบบที่นี่
เป็นแบบนี้ซึ่งอร่อยแต่ที่เราเคยกินก็คือแบบเป็นแกงป่าที่ใส่ หน่อไม้ดองเหมือนกันแต่ว่าเข้มข้น น้ำขลุกขลิก อันนั้นก็อร่อยไปอีกแบบ
น่าจะจบ <coughs> รีวิวนะฮะเพียงเท่านี้
อืม
ร้านต่อไป ลุงป้าพากินจะไปไหนนะฮะ
ก็เมื่อนั้นแหละ
เมื่อนั้นแหละครับ
อืม
แต่ถ้าไม่ขี้เกียจทำคลิปนะฮะ
อืม
หวังว่า50 ปีน่าจะดูได้สักแสนวิวนะฮะ
<laughs>
กดอะไรนะกดไลค์กดสับตะไคร้ด้านล่างด้วยนะฮะ
อืม
เพราะจะว่าจะได้เอาตังค์ไปกินต่อ
อืมจะได้มีเงินทุน
ไม่มีเงินไปกินโชว์ฮะ
อืม ไปละ
ไปแล้วฮะ กลับกรุงเทพจ้ะ